สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับรายการ IT มีสาระกันอีกเหมือนเคยนะครับ ช่องรายการที่ลงแต่ข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย IT มีสาระไม่ลงอย่างเด็ดขาด วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการย้ายสิทธิ์บัตรทองผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งท่านสามารถทำเองได้ง่ายๆ ภายใน 5 นาที สมัครหรือย้ายสิทธิ์ปั๊บ สิทธิ์ บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกโรคเปลี่ยนทันทีครับ สมมุตินะครับของเดิมบัตรทองท่านอยู่เชียงใหม่ ท่านตอนนี้อยู่กรุงเทพท่านทำตามผม สิทธิ์ก็จะย้ายมาอยู่กรุงเทพโดยอัตโนมัติทันทีเลยครับ ไม่เกิน 5 นาทีประมาณนี้นะครับสำหรับบัตรทองนั้นผมขอเกริ่นก่อนนะครับ คนที่นะครับผมมีภูมิลำเนาหรืออยู่ตามภูมิลำเนาอยู่แล้วอาจจะ ไม่แปลกอะไรนะครับ ก็คือใช้สิทธิ์เดิม แต่ถ้าคนที่สมมตินะครับอยู่โคราช บัตรประชาชนอยู่โคราชมาทำงานกรุงเทพแบบนี้นะครับ น่าจะย้ายเพราะว่าจะได้มาใช้ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยหรือฉุกเฉินนะครับในกรุงเทพได้นะครับ หรือคนที่อยู่เชียงใหม่นะครับมาทำงานกรุงเทพ จะได้ใช้สิทธิ์นะครับผมเวลารักษาพยาบาล หรืออาจจะคลอดลูกอะไรต่างๆ นานากันได้ ก็ไม่ต้องเสียเงินครับผมใช้สิทธิ์บัตรทองเหมือนกับที่ท่านเคยใช้ปัจจุบันนะครับสำหรับวิธีการย้ายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ทำตามรายละเอียดที่ผมจะบอกกันได้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่าวิธีการย้ายสิทธิ์บัตรทองนี้นะครับผมหรือบัตร 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยทำผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับขออภัยครับทำผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านเองง่ายๆเลยนะครับพอทำเสร็จสิทธิ์ก็เปลี่ยนทันทีเลยนะครับไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้เสียเวลาอะไรครับทำเป็นแน่นอนครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับอันดับแรกเลยนะครับผม ทุกท่านนะครับที่มีโทรศัพท์มือถือ Android หรือ iPhone ก็แล้วแต่ถ้าAndroid ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับถ้าใครที่อยู่หรือใช้ iPhone ก็เข้าไปที่ App Store นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่าสปสช.ฟังดีๆนะครับให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าสปสช.นะครับหลังจากนั้นให้ทำการติดตั้งและทำการเปิดแอปขึ้นมาได้เลยครับ พอทำการเปิดแอปพลิเคชันแล้วนะครับผม เขาก็จะพาท่านนะครับไปสู่หน้าแอปพลิเคชันนะครับของสปสช.มันจะมีอยู่หลากหลายบรรทัดให้ท่านสังเกตดูนะครับผมบนหน้าจอนะครับมันจะมีคำว่าอะไรครับ คำว่าลงทะเบียนเห็นไหมครับที่ผมวงให้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนเลยนะครับที่ผมวงกลมๆให้นะครับคำว่าลงทะเบียนให้ท่านกดลงไปคำว่าลงทะเบียนก่อนนะครับ พอกดลงไปคำว่าลงทะเบียนแล้วนะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนหน้าจอนะครับมาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดการยอมรับเงื่อนไขต่างๆ ให้ท่านนะครับ กด เลือกนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับ ผมแบบนี้นะครับ กดยอมรับเงื่อนไขไปนะครับผม ค่อยๆดูผมนะครับ ค่อยๆทำตามไปทีละขั้นตอนนะครับ กดยอมรับเงื่อนไขนะครับ หลังจากกดยอมรับเงื่อนไขแล้วนะครับ เขาจะขึ้นให้ เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เขาเขียนว่าตรวจสอบเลขบัตรประชาชน ให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไปได้เลยครับ และหลังจากนั้นให้กดยืนยันครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมหลังจากกดยืนยันแล้วนะครับ แอปพลิเคชันจะพาท่านมาสู่หน้าการลงทะเบียนนะครับ ก็แถวบนสุดนะครับ จะเห็นว่าเขียนว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ให้ท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านลงไปนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ เลือกนะครับผมให้ตรงนะครับ รหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ ดูทีละบรรทัดทีละแถวนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ชื่อนามสกุลให้ตรงกับบัตรณปัจจุบันนี้ เพราะบางคนอาจจะไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมานะครับ ถ้าในแอปนี้มันแสดงชื่อและนามสกุลไม่ตรง ให้เปลี่ยนให้ตรงตามบัตรประชาชนเลยนะครับ และนะครับล่างสุดก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ และหลังจากนั้นนะครับ ให้กด ยืนยันนะครับ ตรงนี้นะครับ กดยืนยันนะครับตรงนี้เลยนะครับ หลังจากกรอกครบทุกช่องแล้วนะครับ เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดรหัสหลังบัตรชื่อนามสกุล ตรวจทานดูให้ครบนะครับ ให้มันเหมือนกับบัตรประชาชนเป๊ะๆทุกตัวเลยนะครับ และใส่เบอร์มือถือ หลังจากนั้นกดคำว่ายืนยันนะครับ พอกดยืนยันแล้วนะครับผม หน้าแอปนะครับจะพาท่านมาอีกหนึ่งหน้าจอเขาจะให้ท่านนะครับ ตั้งรหัสผ่าน 6 ตัว ท่านตั้งอะไรก็ได้นะครับ สมมติ 1 1 1 6 ตัว หรือ 2 2 2 6 ตัว หรือ 3 3 3 6 ตัว เขาจะให้ท่านตั้งไป 1 รอบก่อน และจะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมาอีก 1 หน้า เพื่อให้ยืนยันการตั้งรหัสผ่าน ตั้งให้เหมือนกันนะครับ สมมุติเอาง่ายๆ 1 6 ตัวไปแล้ว รอบ 2 ก็ 1 6 ตัวเหมือนเดิมครับ ตามนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะส่ง OTP นะครับ ไปตามเบอร์ที่ผมได้บอกไว้ว่าให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือจำกันได้ไหมครับผม เขาจะส่ง OTP นะครับ ตอนที่เรากรอกเบอร์มือถือนะครับ ส่งไปเราก็เอารหัส OTP 6 ตัวนะครับ มากรอกตรงช่องสี่เหลี่ยม 6 ตัวตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกรอก OTP แล้วนะครับผมเขาจะขึ้นว่ายืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็มีลูกศร ถูก และให้เรานะครับสังเกตดูบนหน้าจอมันจะมีคำว่าดำเนินการเรียบร้อย คลิกที่นี่เพื่อไปต่อนะครับ แบบนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับ กดลงไปว่า ดำเนินการเรียบร้อย คลิกที่นี่เพื่อไปต่อนะครับผม ฟังผมทันกันไหมครับ ฟังผมทันกันไหมนะครับ ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวย้อนคลิปกลับไปรับชมกันใหม่ได้นะครับ ผมพยายามพูดให้ช้าแล้วก็เข้าใจให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ดำเนินการเรียบร้อยคลิกที่นี่เพื่อไปต่อนะครับกดได้เลยครับพอกดแล้วนะครับผม เขาจะแสดงข้อมูลณวันที่ที่เรา เข้ามาสมัครนะครับผมเขาจะแสดงอะไรบ้างครับดูแถวบนสุดก่อนครับจังหวัดที่ลงทะเบียนการรักษาอันนี้จะเป็นสิทธิ์การรักษาปัจจุบันที่ท่านมีอยู่นะครับด้วยสิทธิ์บัตรทองของท่านนะครับสิทธิ์ที่ใช้เบิกอะไรก็ว่าไปครับวันที่เรารับสิทธิ์สถานพยาบาลที่เข้ารักษาเบื้องต้นอันนี้จะเป็นของเดิมที่ท่านมีอยู่นะครับสมมุติว่าท่านเป็นคนโคราชสิทธิ์พวกนี้มันจะขึ้นแสดงโชว์ที่จังหวัดโคราชนะครับหรือท่านเป็นคนเชียงใหม่ท่านก็สิทธิ์นี้ก็จะขึ้นแสดงโชว์สิทธิ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ยังไม่ถือว่าเปลี่ยนสิทธิ์โรงพยาบาลมากรุงเทพสมมตินะท่านจะเปลี่ยนมากรุงเทพนะครับผมหรือใครจะเปลี่ยนไปจังหวัดไหนก็ได้นะครับแต่ว่ากรณีที่สมัครเข้ามาแล้วและขึ้นหน้าจอนี้เป็นอันดับแรกเขาโชว์แค่ว่าตอนนี้ท่านมีสิทธิ์อยู่ที่จังหวัดไหนเท่านั้นนะครับยังไม่ต้องตกใจอะไรนะครับผมวิธีการเปลี่ยนนะครับผมให้ท่านสังเกตนะครับ มันจะมีนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับผม โอเคครับ มันจะมีนะครับผม ตรงนี้ครับสังเกตดูเดี๋ยวผมทำลูกศรให้ดีกว่าจะได้เข้าใจ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้สังเกตดูมันจะมี3ขีดเห็นไหมเนี่ยนะครับให้กดนะครับตรง3ขีดและเลือกหน้าแรกหน้าแรกก็คือเหมือนหน้าแรก ของ Facebook อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นหรือว่ามันอาจจะมีข้างด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับหน้าแรกแต่ว่าผมอาจจะตัดออกไปขออภัยด้วยนะครับด้านล่างก็อาจจะมีนะครับคำว่าหน้าแรกดูดีๆนะครับผมมันอาจจะมีนะครับหรือ3ขีดข้างบนสีเหลืองก็เหมือนกันครับให้เรากดคำว่าหน้าแรกก่อนนะครับเพื่อไปหน้าแรกถามว่าหน้าแรกจะเป็นยังไงหน้าแรกเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ยมันจะแสดงแบบนี้เลยครับจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผมเป็นรูปต่างๆขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยคือหน้าแรกถ้าใครกดเข้ามาตรงเนี้ยนั่นแสดงว่าเป็นหน้าแรกแล้วนะครับผมโอเคนะครับเผื่อใครที่กดแล้วมันไปที่อื่นนะครับ ต่อไปถามว่าเราจะย้ายสิทธิ์ยังไงนะครับ ให้เราสังเกตดูครับวงกลมสีเอาสีน้ำเงินแล้วกันครับของสีน้ำเงินของผมนะนี่ครับตรงนี้เห็นไหมครับนี่ดูดีๆนะครับสีน้ำเงินนะครับ มันจะเขียนว่าลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการเห็นไหมครับวงกลมสีน้ำเงินลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการครับ ทำตามผมนะครับง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ต่อไปนะครับพอมันขึ้นว่าพอเรากดคำว่าลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการแล้วเขาจะแจ้งเราเลยครับว่าท่านสามารถเปลี่ยนหน่วยบริการ ได้นะครับ ปีหนึ่งเนี่ย4ครั้งย้ำนะครับปีหนึ่งเนี่ย4ครั้งนะครับผมตอนนี้นะครับที่ผมได้ทำการเปลี่ยนให้กับญาติของผมคือครั้งแรกเลยยังไม่เคยเปลี่ยนเขาจะเขียนว่า เปลี่ยนไปแล้ว0ครั้งเห็นไหมครับแต่ถ้าเราเคยเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็จะขึ้นว่าเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับสิทธิ์ก็จะเหลือ3อันนี้สิทธิ์ยังเหลือ4เหมือนเดิมเพราะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรากดตกลงครับ พอเรากดตกลงแล้วนะครับผม มันจะมีนะครับ รายละเอียดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ท่านนะครับเลือก มันอาจจะงงนิดนึงว่ามันเขียนว่าไม่ตรงกับตรงเห็นไหมครับผม ไม่ตรงกับตรงนะครับ ให้ท่านเลือกครับให้ท่านเลือก คำว่าไม่ตรงนะครับนี่นะครับไม่ตรงนะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเลือกไม่ตรง ถ้าเลือกตรงแสดงว่า มันจะไป สิทธิ์บัตรทองเดิมของท่าน เนี่ยเราจะเปลี่ยน หมายถึงว่าเราจะเปลี่ยนสิทธิ์จากสมมติโคราชมาเป็นกรุงเทพให้เราเลือกไม่ตรงหมายความว่าที่อยู่ของเราตอนนี้ไม่ตรงนะครับไม่ตรงก็คือตอนนี้เราอยู่กรุงเทพไม่ใช่สิทธิ์ตามบัตรเดิมและให้เราเลือกไม่ตรงสรุปให้เราเลือกไม่ตรงแล้วกันเนาะบางคนอาจจะงงนะครับเลือกไม่ตรงแล้วกันสรุปถ้าใครจะเปลี่ยน พอเราเลือกไม่ตรงแล้วนะครับผมเขาจะให้เรานะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนของเรานะครับเห็นไหมครับมันจะมีเมนูถ่ายรูปก็กดเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นมา2โปรดถือบัตรประชาชน และถ่ายรูปคู่กับบัตรนะครับก็ให้ตัวท่านเนี่ยถือบัตรนะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับตัวบัตรนะครับ1รูปก็อัปโหลดขึ้นไป3โปรดแนบหลักฐานแสดงที่อยู่ปัจจุบันหลักฐานแสดงที่อยู่เนี่ยมันก็ผมอาจจะ เอาง่ายๆเลยเนาะ อาจจะเป็นนะครับทะเบียนบ้านหรือสำเนาทะเบียนบ้านที่ท่านจะ ไป เขาเรียกว่าจริงๆ บิลค่าน้ำค่าไฟก็ได้สมมุติว่าท่านจะอยู่กรุงเทพเนาะย้ายสิทธิ์มากรุงเทพเขตไหนก็เลือกเขต ที่ท่านอยู่ใกล้ที่สุดนะครับสมมุติว่าตอนนี้ท่านอยู่นะเขตบางขุนเทียนก็ให้เลือกบิลค่าน้ำค่าไฟเขตบางขุนเทียนนะครับหรืออยู่เขตไหนของกรุงเทพก็แล้วแต่นะตอนนี้ท่านก็เอาบิลค่าน้ำค่าไฟที่ท่านอยู่นะตอนนี้ อัปโหลดขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ กดบันทึกนะครับและหลังจากนั้นเขาจะให้กรอกรายละเอียดที่อยู่ตามบิลค่าน้ำค่าไฟหรือตามสำเนาทะเบียนบ้านนะครับที่ท่านจะย้ายสิทธิ์ไปนะครับ ย้ำนะครับว่าย้ายสิทธิ์ไปนะครับเราไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านเรานะแค่ย้ายสิทธิ์บัตรทองเท่านั้นนะครับกรอกรายละเอียดทะเบียนบ้านหรือบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับประมาณนี้ นะครับหลังจากอัปโหลดรูปแล้วนะมันจะมีให้กรอกอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ทำการบันทึกข้อมูลได้เลยครับเท่านี้นะครับ พอท่านบันทึกข้อมูลแล้วนะครับสิทธิ์ก็จะถูกเปลี่ยนทันทีนะครับณเวลาที่ท่าน ทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับให้เราสังเกตดูนะครับผมมันจะมีมุมจอนะครับ มุมจอนะครับผมตรงนี้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับผมมันจะมีมุมจอให้เรากดนะครับผมนะครับ พอเรากดแล้วนะครับ พอเรากดแล้วนะครับมันจะขึ้นแบบนี้ครับตรวจสอบสิทธิ์ตนเองเห็นไหมครับ ตรวจสอบสิทธิ์ตนเองนะครับ นี่ครับตรวจสอบสิทธิ์ตนเองนะครับผมแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับก็ให้เรากดไปเลยครับ พอเรากดตรวจสอบสิทธิ์ตนเองนะครับผม หรือถ้าใครที่เข้าหน้าไหนไม่ถูกเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยให้ท่านกดมาหน้านี้ให้ได้นะครับก็คือขีด3ขีดซ้ายมือนะครับผมให้กดดูอีกทีหนึ่งคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ตนเองแล้วกันนะครับพูดง่ายๆนะครับบางทีบางท่านอาจจะไม่เข้าใจก็ให้กดมาตรงขีด3ขีดซ้ายมือนะครับแล้วก็กดคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ตนเองอีกทีหนึ่งนะครับ พอกดตรวจสอบสิทธิ์ตนเองเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นนะครับ สิทธิ์ที่ท่านเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้เลยครับสมมุติท่านของเดิมอยู่โคราชนะครับผมสิทธิ์ก็จะถูกเปลี่ยนมากรุงเทพทันทีครับหรืออยู่เชียงใหม่สิทธิ์บัตรทองก็จะถูกเปลี่ยนมากรุงเทพทันทีหรืออยู่ภาคใต้นะครับท่านทำเสร็จสิทธิ์ก็จะถูกเปลี่ยนมากรุงเทพทันทีโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม และถ้าใครที่ต้องการนะครับ เข้าไปดูสิทธิ์อีกวิธีหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือให้ท่านมาหน้าแรกนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับหน้าแรกแบบนี้นะแบบนี้เลยนะครับผมหน้าแรกพอมาหน้าแรกเสร็จให้กดนะครับตรงนี้ครับกดตรงนี้ก็ได้นะครับมาหน้าแรกแล้วกดตรงนี้ก็ได้นะครับผมดูปากกาสีเหลืองของผมเห็นไหมครับสีเหลืองของตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ก็ได้นะครับกดคำว่าตรวจสอบสิทธิ์บัตรทอง อย่างนี้ก็ได้นะครับตรวจสอบสิทธิ์ตนเองขออภัยกดตรวจสอบสิทธิ์ตนเองแบบนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะแสดงสิทธิ์ที่ท่านเพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้เลยโดยอัตโนมัติวิธีนี้ดีมากๆนะครับถามว่าดียังไงสมมุตินะครับตอนนี้ท่านอยู่กรุงเทพและต้องการไปรักษาซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าท่านเดินทางไปเลยท่านจะต้องเสียเงินเองทั้งหมดนะครับแต่ถ้าท่านสละเวลาประมาณไม่เกิน5นาทีนะครับและทำตามผมท่านก็ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเท่ากับท่านใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับเหมือนกับที่ท่านเคยใช้เมื่อก่อนนี้นะครับผมประมาณนี้เลยและถ้าท่านนะครับย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมตามบัตรท่านท่านก็ย้ายสิทธิ์ กลับไปนะครับแล้วก็ทำตามเหมือนกับที่ผมบอกได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะเข้าใจนะครับถ้าใครที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีการเปลี่ยนสิทธิ์หรือย้ายสิทธิ์บัตรทองหรือบัตร30บาทรักษาทุกโรคนะครับเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันมือถือเปลี่ยนปั๊บใช้สิทธิ์โรงพยาบาลใหม่ได้ทันทีนะครับดูเป็นทำเป็น ดูแล้วทำเป็นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทำเป็นไม่เป็นอย่างไรทำได้ไม่ได้อย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ